จะกลับมาอยู่กับยายเด้อลูกเด้อ ขอให้นายช่วยเหลือเด้อลูกเด้อ ขอความเป็นธรรมจากคุณนาย สงสารแน่เถอะคุณนายเอ้ย
อยู่ที่นี่เขาก็อบอุ่นญาติเยอะ
เขาอบอุ่นนะครับ
ญาติพี่น้อง
ช่วยกันเลี้ยง
ช่วยกันเลี้ยงหมดทุกคนเลยช่วยกันเลี้ยง
โอ้ยลูกเต้าเราผู้ใดเนาะ
เอาไปดีกว่านี้ไหมป้า
เออ ไม่ต้องไป อุ้ยอุ้ย ลูก แม่ทำกันลูกไม่ใจ ให้เรากับหลานแน่ ลูกหลานพ่อมาเอาหนูไปแล้ว มืดได้แม่ มาเลย ยังไม่พอ เอาไป โอ้ยอันก็ เอามาแล้วนะ เออ กันเด็กหนูบ่ไปน้องหนูมันบ่ไปเออหนูก็สงสารน้องหนูค่ะ เห็นว่ามันหายจะมาตายแล้วนั่น ถ้าแม่หาแล้วมันจะหยุดไหม
พี่ ฝากถึงอะไรบ้างครับ
ฝากถึงท่านรัฐมนตรีให้ช่วยมา
มันสิซอยเฮาอยู่ ไอ้อยู่กันวันที่มันเป็นคนใจดีมันสิซอยเฮาอยู่ซอยเจ้าอยู่ เจ้าทำใจดีๆ
ไม่บัวหลานไม่ต้อง
หลานโชว์คนดียายก็ฮักนี่ฮัก
เห็นเสาเห็นแรงเห็นแม่จะเห็นหลาน
ยายกับบ้านอยู่ข้างๆกันนี่หลานเล่นไปลูกหลานหลายๆห้องให้ได้เที่ยวน้ำกรดเนาะ คือโดนน้องไม่บัวไม่ต้อง
ไปนั่ง
บ่เป็นหยังดอก ช่วยอยู่
ทำใจ ทำใจ
หมู่ก็ฮ้องไห้แซวอยู่
เอาไปประสาท พ่อแม่เอาหลานไป
เอาหลานไปประสาท
เอาไปประสาท เสียใจมากเลย อะไรถึงทำอย่างนั้นได้เนาะ
อยากฝากถึงท่านนายกรัฐมนตรีให้ช่วยมาดูแลในเรื่องนี้หน่อยค่ะ เพราะเด็กก็ไม่ได้เต็มใจไปค่ะ และเราก็ห่วงหลานเนาะค่ะเนาะ ก็อยากให้เขามาดูแลในหน่วยงานที่รับผิดชอบในเรื่องนี้เนาะค่ะ
ตอนนี้ถึงเวลาเขานัดกันว่าเขาจะมาเอาเด็กรับเด็กเมื่อวานนี่วันที่ 2 เมษาเนี่ย เขาก็เลยบอกว่ากลัวจะมีปัญหาตอนไปรับเด็ก ก็เลยว่าขอมาบันทึกที่โรงพักทั้งสองฝ่าย
ครับ